ไปนำกันครับ
เพื่อให้มีโชคด้วยกันทุกคน
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
อะไร
หนึ่ง
หนึ่งสาม
ห้า
หนึ่ง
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 ห้า
ห้า
ห้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว
เอาอีกแล้วพี่น้อง
งวดวันที่สิบหก
หนึ่งห้า
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหก้สิบห้า
โอ ยเข้ากันเยอะ
เลขที่ออก หนึ่ง ห้า
ที่เห็นกระเซียนบุรีรัมย์หรอคนหนึ่งเรียกเทวดา
เออ
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น เอาพี่นี่มื้อนี้เนาะพี่น้องมาลุ้นสลากกินแบ่งไปนำกันครับผมเนาะเอา เลข ล่างสองตัวหนึ่งห้าออกไปแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวจังใดก็จังรอติดตามเนาะว่ารางวัลที่หนึ่งที่เป็นตัวใดที่สำคัญเข้าหลายสำนักเด้อพี่น้องเด้อที่ทางช่องไปหามาถือว่า งวดนี้ประสบความสำเร็จครับผมเนาะ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้แม่น แทบที่ทุกสำนักคือกัน ผู้ใดเข้าทั้งบนทั้งล่างก็มีหลายคือกันเนาะพี่น้อง อ่า รอติดตามไปนำกันเบิ่งไปนำกันเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
เลขสามตัวนะหางเดียวนะ
ครับผม
หาหนึ่งหก
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปูจันหอม
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
เอาพี่น้องรุ่นรางวัลที่หนึ่งไปกัน
อืม
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก
ปูเจ็ดสองเก้าหนึ่งห้า
และเจ้าหน้าที่ จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ปูเจ็ดสองพี่น้อง มา
ปูเจ็ดสอง
โถ ปูเจ็ดสองนะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้อ
เอาผู้ใดมีโชคมีหมานได้พี่น้องเด้อหนึ่งหาครับผมเนาะ
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปูกุดใหญ่ห้าหนึ่ง
ในวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้า
โอ้ปูกุญไงกับเขาครับ
ปูกุดใหญ่ห้าหนึ่ง
ร้อยหกสิบห้า และสลากจองล่วงหน้างวดวันที่
ครับผม
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปูกุดใหญ่
โดยแบ่งเป็นสองรอบค่ะ รอบแรกตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา หากจำหน่ายไม่หมดจะเปิดให้ทำรายการจองรอบที่
ปูเจ็ดสอง
ครับผม
สอง ในเวลาสิบห้านาฬิกาถึง
หนึ่งห้าเลยนะของปู่ฤาษี
สิบหกนาฬิกานะคะ
ผู้จันหอมด้วยครับหา
ผ่าน
ปูจัน
หนึ่งหกกับเขา
ช่องทางต่างๆของธนาคารกรุง
หอมห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหกครับ
ไทย สามารถทำรายการได้ตั้งแต่เปิดทำการ
ของมหาเฮงจุดธูปอยู่วังจอกหลอก
ครับผม
สาขา สำหรับ เอ ที เอ็ม และระบบเน็ตแบงก์อินเทอร์เน็ตของธนาคารกรุงไทย
หนึ่งห้า
เซียนบุรีรัมย์เต็มเต็มค่ะเซียนบุรีรัมย์
สามารถทำรายการผ่านคอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือได้ตั้งแต่
เทวดาเขาตลอดเขาหลายงวด
เออ
เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
ซ้อนเลยพี่น้องเด้อ
บัดเลขอ่ะ
สิบสองนาฬิกา
เซียนบุรีรัมย์นี่เลขชุดสามตัวเพิ่นหนึ่งหาสองมหาเฮง
และเวลาสิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาค่ะ
อืม
เซียนบุรีรัมย์นะคะ
ทั้งนี้จะต้องนำเงินค่าสลากเข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้
ล่างหนึ่งห้าป๊าดแม่นยำมาก
ครับผม
ก่อนวันทำรายการ
เซียนบุรีรัมย์หนึ่งห้าเต็มเต็ม
ภายในเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ โดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วจะไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีกค่ะ
เซียนบุรีรัมย์ มหาเฮงไปจุดธูป หนึ่งหาพี่น้อง
ครับผม
วัดป่าภูจันหอมก็มา
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกสมควรทองนาค
โอ้ยหางประทัดที่วัดป่าดอนผู้
รองประธานอนุกรรมการขับเคลื่อน
อืม
หนึ่งห้า
ประสานงาน
หนึ่งห้าครับ
เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดใน
หางที่แรกน่ะมาหาเอง
ครับผม
สถานการณ์โควิด
มือบวงสรวง
สิบเก้า
โอ
สำนักงานคณะกรรมกา
หนึ่งห้า
้
รป้องกัน
ครับ
ต้องกับเลขกัน
และปราบปรามยาเสพติดจะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
แย่ว่านมากตัวเนี่ย
ครับผม
ขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
โอ
ว่าจะให้ทำการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
้หนึ่งห้า เอามาแล้วนะคะรางวัลที่หนึ่ง แทนแทนแทน ล่างหนึ่งห้านะคะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
อืม
หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
หกหนึ่งสาม
เข้าอีกแล้วพี่น้องดอนผู้เข้าอีกแล้ว
หนึ่งศูนย์หก ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้ยวัดป่าดอนผู้เขาอีกแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง
เข้าอีกแล้ว
งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อย
หางประทัดอันที่สอง
อ่า
หกสิบห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เลขที่ออก หกหนึ่งสาม
เซียนวีรัมย์
หนึ่งศูนย์หก
เซียนบุรีรัมย์ทั้งบนทั้งล่าง
หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
ป๊าด
สามตัวเลย
จำนวนสองรางวัล
เด็กเทวดา
เลขที่ถูกรางวัลคือ
หนึ่งศูนย์หกบ่
หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้า
ตัวการเพิ่นหนึ่งศูนย์หก
หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้า
เซียนบุรีรัมย์
และหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์หกเข้าทั้งบนทั้งล่าง เซียน
อืม
หกหนึ่งสามหนึ่ง
วีรัมย์
อืม
ศูนย์เจ็ด
อืมอ่าอ่า
ปูเจ็ดสองกับเขา ศูนย์หกหกศูนย์
โอ้โห
เอาพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
เอา
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
ป๊าดเซียนบุรีรัมย์ เซียน
มี
รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
บุรีรัมย์วัดป่าโดนผู้หางเลขหางประทัด
และรางวัลเลขท้าย
เซียนวีรัมย์
หางประทัดแตกทั้งสองหางเลยค่ะไปยังคือมีสองหางแล้วมือน่ะเนาะ
สองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทายรางวัล
ออกพรรษาครับ
ป๊าดออกพรรษา
สำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
วัดป่าดอนผู้เขาหั่งตัวนี้หั่งตัวนี้ครับ
อืม
ต่อไปเป็นการอ่านทาย
อ่า
อาจจะจะเก็บเสียงถือไว้
ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
เอาพี่น้องเนาะ วัดป่าดอนผู้เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
ป๊าด
เนาะ เอา เนาะแล้วก็เสียบวีรัมย์ ก็เข้าอีกครับ เอาครับพี่น้องเนาะหลังจากสลากกินแบ่งออกไปเนาะ หนึ่งห้าล่างหนึ่งศูนย์หกบนเนาะพี่น้องเด้อเอา ปูเจ็ดสองครับผมเนาะ เข้าหกศูนย์ศูนย์หกเนาะหนึ่งห้า ก็เข้าเด้อพี่น้องเด้อเข้ากันหลายสำนักอยู่พี่น้องเนาะเอาเลขลับเมืองนอกก็เข้าครับผมเนาะ อ่าศูนย์หกครับผม เข้าอีกแล้วงวดที่ห้าที่หกนี่ละพี่น้องเด้อ เลขลับเมืองนอกเนาะ เข้าอีกแล้วเนาะเข้าบนครับเนาะอ่า สามตัวเพื่อนให้สามศูนย์หกเนาะ อ่าเอา เอาจุดเลขทูบเนาะแอดมินจุดอยู่ป่าว่างจอกหลอกได้พี่น้องเด้อหนึ่งห้า หนึ่งห้าสองครับผมเนาะ เข้าอีกแล้ว ตามต่อเลยพี่น้องเอาวัดป่าผู้จันหอมพี่น้องมาสดสดร้อนๆเนาะหนึ่งห้าเนาะห้าหนึ่งเข้าอีกแล้วครับเนาะแล้วก็ศูนย์หก ตัวการเพิ่น เข้าทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมสำหรับวัดป่าภูจันหอม เนาะพี่น้อง เอากดติดตามต่อไป เนาะ อ่าต่อไปก็เส้นวีรัมย์อันนี้เข้าทั้งสามตัวเลย เนาะหนึ่งศูนย์หกครับผม แล้วก็หนึ่งห้าเน้นๆ เนาะล่างหนึ่งห้า เม็ดเดียว เนาะเข้าบนพร้อมอันนี้เลขเทวดา เลขเทวดาหนึ่งศูนย์ห้าเพิ่นบอกว่าให้ขึ้นให้ลงแต้มหนึ่งหนึ่งศูนย์หก เนาะหนึ่งศูนย์สี่เข้าอีกแล้วพี่น้อง เซียนบุรีรัมย์ครับเข้าอีกแล้วครับ ปูวัดป่าอุดรเนาะพี่น้องนิมิตฝันฝันน้ำใด เนาะ หกห้าศูนย์ เพิ่นว่าเก้าห้าศูนย์หกห้าศูนย์เข้าอีกแล้วครับวัดป่าอุดร เนาะ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันเอาต่อไปครับผม ปูสังรวยเนาะครับผมศูนย์หกครับ หกศูนย์ศูนย์หกพี่น้อง เนาะ ปูขุดไง ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเข้าอีกแล้ว เนาะ กดติดตามไว้ครับผมอันนี้ปูกุดไงได้พี่น้องเด้อ เอาเลขลับเจ๊ใหญ่ให้มาโค้งสุดท้าย บน ตรงๆเข้าอีกแล้วเข้าบนได้พี่น้องเด้อ ศูนย์หก เจ้านี่เพิ่นเข้าตลอด เนาะ เลขลับเจ๊ใหญ่ เนาะอย่าพลาดหน่อยหางเนาะ หน่อยหางครับผม แต่ที่สำคัญครับผมเข้าตัวนี้ครับ ศูนย์หกครับ เนาะปูน้องรักพี่น้อง ปูน้องรักกับเขาอีกแล้ว เนาะ ศูนย์หกครับ เข้าบนตรงๆครับ เนาะพี่น้อง ล่างปูตัดออกว่าสั่นเนาะ อ่าล่างก็มีแต่ว่าตัดออก นะอ่าผู้จัดหอมเนาะอย่าลืม หนึ่งห้า กับศูนย์หกเข้าทั้งบนทั้งล่างสำหรับผู้จัดหอมครับ เอาอันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันได้พี่น้องเด้อ นั่งล่ำ เพิ่นมีโชคมีหมานงวดที่ผ่านมาก็ได้ เพิ่นไปล่ำแล้วก็ได้หาได้สามหาศูนย์เข้าเต็มๆงวดก้อนหน้านั้นแอดมินก็ไปจุดธูปได้เนาะสามศูนย์ศูนย์สาม เนาะ แล้วก็ งวดนี้มือออกพรรษาเพิ่นไปล่ำถวาย เนาะก็ได้ได้ค้างประทัดเพิ่นได้ อันนึงได้แปดหกสามกับหนึ่งหาตรงๆเลย เนาะ อีกค้างประทัดอีกอันนึง ได้แปดศูนย์หกก็เข้าตรงๆครับเข้าบนตรงๆแล้วก็สามสี่ อ่าที่นั่งล่ำเพิ่นเพิ่นเลือก เพิ่นว่าอ่าตัวนี้เนาะกับเขาของเพิ่นอีดีศูนย์หกเขาบนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอีกตัวนึง เขาหนึ่งหาครับผม เนาะเอาอย่าพลาดครับผมเนาะสำหรับแนวทางงวดต่อไป อ่า ผู้ใดเขาแน่กดติดตามไว้ เนาะกับทางช่องครับผมเนาะ สิไปหาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังมา มาฟ้าขาดโค้งสุดท้ายเลยเนาะ ทั้งบนทั้งล่างวัดป่าภูจันหอม เนาะเจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ก็เข้าเต็มๆครับผมเนาะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเลยพี่น้องศูนย์หกบนสามหางล่างสามหางมีซ้ำนี่เนาะ อืม เอา ที่สำคัญเซียนบุรีรัมย์เข้ามาหลายสมัยแล้วกับปูวัดป่าอุดรเนาะ ปูวัดป่าอุดรก็ งวดที่แล้วก็เข้าห้าศูนย์งวดนี้เข้า อ่าศูนย์หกหกศูนย์เนาะพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ไว้ อ่านี่เซียนบุรีรัมย์ครับ เลขเทวดากับเลขคำนวณเพิ่นเข้าทั้ง อ่า บนทั้งล่างเนาะเลขคำนวณ หนึ่งห้าสองก็เนาะ ล่างเพิ่นให้หนึ่งห้า สำหรับเลขเทวดา กระซิบบ่ได้บ่ได้เขียนให้มากระซิบ ให้หนึ่งศูนย์ห้า เพิ่นก็เลยว่าเทวดาอาจสิบ่ให้ตรง ให้กลับได้อพี่น้องเด้อกับเขาทั้งนี้แต่ตัวนี้ เพิ่นให้กันไว้ ขึ้นลงแต้มหนึ่ง เข้าเต็มๆเลยสามตัวเลย สำหรับเซียนบุรีรัมย์ อย่าพลาดครับผม งวดต่อไป กดติดตามไว้ อย่าให้พลาด เนาะ ผู้ใดรับชมรับฟังอยู่ เลขเมืองนอกนี่ เลขลับเกาหลี ก็เข้าห้าหกงวดซ้อนแล้วได้อพี่น้องเด้ออ่าเนี่ยเพิ่นก็ ให้มา ตรงๆเลยบน เนาะเข้าตรงๆชุดสามตัวรุดแต้มนะเนาะ เข้าทางหลัง เอาฝากไว้ครับผม เนาะเดี๋ยวจังไหนจังรอ ไปนำกันเรื่อยๆมืออื่นมือมือต่อไปงวดต่อสิมานี่กะ รอติดตามมาสิไปทางใดสำนักใดเพิ่นเคยเข้าก็ติดตามให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง อย่าพลาดครับผม สำหรับแนวทางปูห้าเจ็ดแปดพี่น้อง เนาะ เข้าอีกแล้วมาครบบนล่างมาครบล่างได้พี่น้องเด้ออ่าวงกลมไว้นี่แต่พี่น้องเนาะ
อืมผู้วงกลมไม่ให้ความ
อ่าปูวงกลมไว้ให้เนาะ
เมื่อ วันที่หมายเดินทางไปวงกลมหา
อืม หากับหนึ่งพี่น้องเนาะ
มาน้ำกันอีหลี
อ่าเพิ่นว่าเนาะอ่าเข้าเต็มๆอีกแล้วเนาะ สำหรับอ่าปูห้าเจ็ดแปดครับผมอย่าพลาดครับผมสูตรปูมีให้เห็นแน่นอน
ค่ะ อืม
เนาะอย่าพลาด กดติดตามไว้ครับผมสำหรับปูห้าเจ็ดแปด
อ่า อ่าแล้วก็ได้แต่ไม่เราได้ไหมตรงหมดอ่ะ
อ่าเด้อพี่น้องตองวดจังรอติดตามไปน้ำกัน เนาะ สำหรับ อันนี้ก็ฝากไว้ครับผมเรารอติดตามไปน้ำกันครับผม
ค่ะ